เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์รถไฟตกราง ระหว่างสถานีมาบกระเบาถึงสถานีผาเสด็จ ซึ่งเป็นขบวนรถพิเศษทดลองขนส่งซีเมนต์ของบริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งเดินทางจากสถานีวิหารแดงไปทางสถานีบ้านใหม่สำโรง ซึ่งบทตทั้งสามคันตกรางหมด แต่บชสและหัวจักรไม่ตกราง และนี่คือวิดีโอบางส่วนที่ผู้โดยสารท่านหนึ่งสามารถถ่ายเอาไว้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
และนี่คืออีกหนึ่งวิดีโอที่ผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งสามารถเก็บได้ และนี่ก็มีอีกวิดีโอบางส่วนที่พขลสามารถเก็บวิดีโอเอาไว้ได้ครับ
ไหลแล้วไหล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 
จากที่ได้เห็นกันนะครับ บทตทั้งสามคันตกราง แต่บชสโดยสารกับหัวจักรไม่ตกราง ก็ต้องหน้าชาที่จะไปต่อเลยครับ สาเหตุที่ตกรางนะครับ เพราะว่าหลุดโค้งครับ เมื่อเข้าโค้งน้ำหนักเทมาฝั่งขวา พอเอียงแล้วนะครับ น้ำหนักมันมากดที่เพลา แล้วดูเหมือนว่ากดล้อสองข้างมันจะไม่ balance นะครับ ส่งผลให้ขบวนรถตกราง มันลงฝั่งเดียวเพราะมันโค้งครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม